สบายดีทุกคน มื้อนี้เรามาอยู่กับช่องทีมงานบ้านนา มื้อนี้เรามา เบิ่งสวน
มาอย่างน้อ
มาเบิ่งสวนมัน
ก่อนอื่นครับพี่น้องครับมื้อนี้มีดารารับเชิญนะ
อืม
ถือว่าเป็นนางเอกช่องทีมงานบ้านนาอีกคนหนึ่งที่สิได้มาเจอกันกับน้องตีนาเป็นการมาโคจรมาเจอกันอ่ะเรียนเชิญใครเอ่ย
<laughs>
สบายด
ไพลิน
สีวัสดีครับมื้อนี้ครับบ่าวเอกาได้อยู่กับน้องตีนากับน้องไพลินนะครับ
โดย
มื้อนี้ไปไสน้องตีนามื้อนี้เฮา
มาเบิ่งสวน
มาเบิ่งสวนเนาะนะครับก่อนอื่นครับพี่น้องครับอย่างที่บอกครับว่าบ้านน้องตีนาครับเพิ่นก็เฮ็ดการปลูกมันนะครับถือว่าตอนนี้นิยมหลายในประเทศลาวนะครับผมก็เลยได้แนวคิดว่าอยากมาเรียนรู้เบิ่งอ่าศึกษาหาความรู้จากพี่น้องทางในเมืองในเมืองปากซันแล้วก็เอาความรู้ที่ได้แล้วก็ประสบการณ์ที่มีน่ะมามาขอแชร์ประสบการณ์นำเพิ่นเพื่อที่สิให้ตีนาไปพัฒนาแล้วก็สานต่อมันเจ้าของอยู่บ้านเนาะ
โดย
อ่ะมาเบิ่งสวนแรกอยู่กับเสี่ยวมา
เจ้า
เออสบายดี
สบายดีเจ้า
เอ่อมื้อนี้เฮามาอ่าขอความรู้หน่อยหนึง
เจ้า
พาน้องอ่าให้น้องมาเรียนรู้นำวิธีการปลูกมันเนาะ
เจ้า
อันนี้อันนี้เปรียบเทียบใส่กันขออนุญาตเปรียบเทียบแบบว่า
เจ้า
ปลูกมื้อเดียวกันบ่เสี่ยว
แม่นปลูกวันที่สอง
วันที่สองเดือนไหน
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้
แม่น
เนาะเดี๋ยวสิเอาเปรียบเทียบ
ตัวนี้แม่นตัวนี้ปลูกวันที่สองหั้นยังบ่ทันได้ฉีดยา
บ่ทันได้ฉีดยา
แม่น
เดี๋ยวเฮาสิเปรียบเทียบใส่กันเบิ่งกับของเสี่ยวแม่นบ่ปลูกเดือนเดียวกันแม่นบ่
เจ้า เจ้า โดยแม่นละ
เดี๋ยวเฮาเบิ่งอันอันแรกก่อนอันแรกที่เขาเจ้าเฮ็ดแบบปล่อยละล่าก็สิเฮ็ดคือจังบ้านตินาติ
ปลูก
แบบ
ธรรมชาติ
ปลูกธรรมศาสตร์เนาะ
แม่นตัวนี้
น้องไผลินปลูกบ่ครับอยู่อยู่บ้าน
ปลูก
ปลูกปลูกปลูกหลายปานใด
ก็ประมาณสวนนี้แหละส่ำนี้โดย
ประมาณส่ำนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งมันกันนะครับโอ้ปลูกอันนี้คือปลูกวันที่สองเดือนนี้วะ
แม่นเดือนนี้
กับประมาณเดือนนึงพอดีพี่น้องครับประมาณเดือนกว่าๆนะครับในในการปลูกประมาณนี้เนาะอันนี้คือมันที่เขาเจ้าปลูกละล่าก็คือสิคือของบ้านตีนาที่
อืม
บ้านตีนาได้ใส่ปุ๋ยใส่ยาหยังบ่บ่ได้ใส่หยังเลย
บ่ได้ใส่
อันนี้คือก็สิคือกันนี่ล่ะนี่อันนี้เพิ่นก็จะปลูกไว้แล้วก็บ่ได้มีอีหยังมาต่อเติมมาเสริมเนาะนี่ครับพี่น้องครับอ่าการเฮ็ดอ้อยเฮ็ดมันพี่น้องทางลาวก็เป็นประมาณนี้นะครับผมก็เลยอยากมาเรียนรู้พอดีเสี่ยวว่าเพิ่นเอ่อมีมันงามนะก็เลยสิให้ตีนามาเบิ่งจากผู้ที่เพิ่นเฮ็ดแล้วอ่าประสบผลสำเร็จในระดับหนึ่งแล้วก็เลยสิมาให้เรียนรู้เนาะอันอันนี้ของผู้ใดเสี่ยว
ของหมู่ของเสี่ยวอยู่บ้านนี่แหละ
ของเสี่ยวอยู่บ้านเพิ่นปลูกทีมแล้วก็แล้วเลย
แม่น แม่นปลูกทิ่มแล้วแล้วเพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝน
โดย
ช่วงหน้าฝนเราบ่จะเราบ่ใส่ปุ๋ยบ่ฉีดปุ๋ยแล้วมันสินานขึ้นหั้นนะแบบว่าดินมันเย็นมันเย็นแล้วรากมันสิบ่เดิน
เสี่ยวอยู่อยู่ลาวนี่อ่าเขาเจ้าใส่ปุ๋ยใส่ยาบ่
ใส่คือกัน
ใส่คือกัน
แม่น
แต่แต่อยู่ชนบทเขาเจ้าอาจจะบ่ได้ใส่เนาะ
แม่นแม่น
เพราะอย่างที่เขาเจ้าก็ว่ามันแพง
มันแพง
มันแพงแล้วก็คืออ่าเขาเจ้าก็ย้านมันบ่ได้งามแต่ว่าในส่วนตัวเราเนี่ยอยู่บ้านน่ะเสี่ยวแบบว่าถ้าซื้อปุ๋ยมาใส่ซื้อยามาใส่ถามว่ามันได้ลงทุนบ่ลงทุนแต่ผลผลิตมันได้
เจ้า แม่น
ได้ได้ดีได้ดีแท้
เจ้า
ถามว่ามันมีความจำเป็นบ่มีความจำเป็น เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งขออนุญาตไปไปเบิ่งของเสี่ยวเนาะ
เจ้าเจ้า
อันนี้เรามาเอามาเปรียบเทียบกันเบิ่งซื่อๆว่า
เจ้า
อันที่เพิ่นปลูกล้าแล้วก็ที่เสี่ยวบำรุงทะนุถนอมมัน
เจ้าเจ้า
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวพาตินาไปศึกษาเรียนรู้อยู่อยู่ไสอยู่ไกลบ่สวนเสี่ยว
อยู่ใกล้ๆใกล้ๆประมาณวงสี่ห้าร้อย้เมตรขี่รถ
โอ ไผลินเป็นไงครับ เป็นได้มาเจอเอตินาครั้งแรก
โอ้ ดีใจ
ครับผู้งามบ่
เอ้ยติ โอ้ งามกว่าในกล้องอีกงามกว่าบักหลายเลย
<laughs>
เราก็งามเนาะขาว
ครับ
ขาวคือในอันนั้นเลย
ได้ได้ได้เบิ่งน้องไผลินบ่
เบิ่งนุ่ง
คลิปใดคลิปใด
นุ่งซินหัดเอิก
ทีน่าบ้านได้มีน้ำหมู่ติ
อืม
มีบ่
บ่มี
จะคลิปบ่จะคลิปบ่
มันหัดบ่อยู่
เฮาโอ้ยเป็นจั่งใดคือสิหัดบ่อยู่ฮะ
มันบ่มี
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาพี่น้องครับไปเบิ่งต่อนะครับพาตินาไปเบิ่งแล้วเพื่อที่สิเอาเป็นเป็นความรู้แล้วก็พัฒนาสานต่อเนาะไป
ไปไปกันเลย
ตามไปเบิ่งครับมาครับพี่น้องครับเฮาก็สิมาเบิ่งอ่ามันอยู่ที่เพิ่นใส่อ่าผลผลิตในการทะนุถนอมอู้ติน่าติน่า
นี่นี่ตัวต่ำนี่ตัวสูง
เออตัวตามนี่ปลูกดิอันพร้อมกันวะ
แม่นแม่น
พร้อมกันกับอ่าที่เฮาเบิ่งเมื่อกี้เนาะ
แม่น
โอ้ติน่า
มาเบิ่งงาน
คักบ่ได้ไปพัฒนาแล้วก็ไปเอาความรู้ไปให้พ่อให้แม่อยู่ทางบ้านมาครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาเลาะชมเบิ่งมันนะครับ ที่เพิ่นทะนุถนอมเนาะมาเรียนรู้เบิ่งนะครับ เอาหลายๆประสบการณ์ให้น้องตีน่าเก็บเกี่ยวไปนำใช้กับทางครอบครัวแล้วก็อ่าพัฒนาให้พี่ให้น้องอยู่ทางบ้านเฮาได้เบิ่งอันนี้ก็ถือว่างามครับพี่น้องครับใบอ้วนๆเลยตัวนี่ปู๊เออตีน่าถามนะอ้ายไปหาคุณครูบ๊อบอยู่ทางอุดมไซเพิ่นพาอ้ายลวกยอดมันกินตีน่าเคยกินบ่
เคย
มา
ลวกก็ได้ เอ้ย ลวกกับก็ได้
ลวกจับก็ได้เออไปไปไปไพลินอยู่บ้านไพลินปลูกจักเดือนแล้วครับ
อ่า ได้ประมาณห้าเดือนแล้วมั้ง
ห้าเดือนแล้วงามบ่
ก็งามอยู่
งามอยู่เนาะไปไปไปเฮาเดินทางไป ไปต่อครับพี่น้องครับโอ้พาพี่น้องเฮามาชมเบิ่งผลผลิตที่เพิ่นเฮ็ด
โอ้
เอ้ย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 
ยังบ่อยากถึงน้ำ
ล่มล่มล่มลงหั่นละพี่น่ะล่มรอดสิอุ้มขึ้นดอก <laughs>
โอ้อันนี้มันสายเขาเจ้าสูบสายสิญโอ้เขาจะปลูกอันนั้นได้เอเหยียบเลย
สลี
สาลี
เออสวัสดี
วันนี้
นี่ตัวนี้ตามได้มันจะเป็นเที่ยวเลย
เอออันนี้อันนี้อันนี้อันสามเนาะ
แม่น
แล้วก็ปลูกพร้อมกันกับอันเมื่อกี้เนาะโอ้ใบต่างกันตัวนี้
นี่ดูเป็นเที่ยวไปนี่แม่นเบิดงาม
โอ้พี่น้องครับ ถือว่างามครับเป็นอัวรั่วเนาะใบแตกยอดออกมาโอ้คัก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 ครับ
พอดีเดือนหนึงเลย
เดือนหนึ่งเลยเนาะ
แม่น
เอ่ออันนี้เนาะเสี่ยวถามคมซื่อเฮาเฮาใส่หยังนี่ใส่ใส่ใส่อีหยังในการฉีดในการบำรุงบ่
เอา ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
ปุ๋ยเพิ่มชีวภาพ อาร์ เอ็ม
ปุ๋ยเพิ่มชีวภาพ อาร์ เอ็ม
แม่น
อืมตุแพงบ่ตีนาปกติแล้วตีนาเคยใส่พ่อพ่อแม่ได้ใส่บ่ปุ๋ยนี่ยานี่อยู่บ้านนะ
ใช้ยาเซ
ยาแซ่แล้วแล้วแล้วแพงบ่อยู่ทางพุ่น
สองแสนปลายเกือบสามแสน
สองแสนไป สามเกือบสามแสน
สองแสนแปดนี่แหละ
บัดนี้สิให้ตีนามาเรียนรู้นำอ้ายแล้วก็สิเอายาให้ตีนาไปใส่อยู่ฝั่งพุ่นติเอาไปใส่อยู่บ้านนำพ่อนำแม่ได้บ่
อืม ได้
ขอเพิ่น
ขอเพิ่น <laughs> ขอเพิ่น
<laughs> ได้ตัว
<laughs>
ลองมาใส่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอาถ้าถ้าเสี่ยวมีอันขวดเอาให้เฮาเบิ่งหน่อยเด้อ
เจ้าเจ้า
เอ่อเอ่อขวดยาที่เพิ่นทำการใช้ครับพี่น้องครับ
เจ้า
ตอนนี้เป็นตัวแทนในการจัดจำหน่ายติ
โดยแม่นเรากำลังแบบว่าเรากำลังเป็นตัวแทน
โอ
ใส่ดีแล้วบอก
เพราะว่าเรา
้
ต่ออะ
ใช้ดีแล้วบอกต่อเ
แม่นเราสินั่น
อืมใส่ดีแล้วเพิ่นบอกต่อ
ออ เอาให้พี่น้องทางลาวหรือว่าไทยเพิ่นติดต่อแน่ก็แล้วกันขายทั้งลาวทั้งไทยเนาะ
โดยแม่นละ
อ่าโอเคให้ให้เสี่ยวบอกบอกยาในที่ที่เสี่ยวใช้นะ
ยา
ยายาฉีดนะซื้อซื้อหยัง
ยาซีดซื้อยาอันเพิ่มชีวภาพ
เบิ่มยาเพิ่มชีวภาพ
เพิ่มชีวภาพ อาร์ เอ็ม
อาร์ เอ็ม
แม่นเพราะตัวนี้มันเป็นสูตรระเบิดหัวมันนำ
โดย
ยกยกยกตัวอย่างคือมันใหญ่จังซี่เนาะ
โดยโดยโดย
เราจะซีดเราจะซีดลงดินบ่เนี่ยแบบว่า
โดยโดย
เดี๋ยวนี้แล้วมันมันจะเริ่มหัวมันเริ่มใหญ่นะแล้วเราจะซีดลงดินให้มันขยายหัวเป็นหัวใหญ่จังซี่นะ
โดย
ว่าความงามทางใบมันได้แล้วเราจะซีดลงดินจังซี่นะ
เอออันนี้มันแตกหัวไปนี่
เริ่มแตกแล้ว
เริ่มแตกโอ้พอดีเขาอ้ายก็สิไปให้พ่อให้แม่ใส่อยู่บ้านติ
แม่น
ตินาก็สินำไปใช้คือกัน
เออ
เพราะว่า เพราะว่ามันอยู่พุ่นบ่งามเนาะ
บ่งามเนาะที่ที่อ้ายไป
ปลูกดนได้ตินานะปลูกเนาะ ปลูกอัน
เออๆๆ
เพราะว่าอันช่วงนี้มันคือเฮาเว้าเนาะมันยามฝนดินมันเย็นหั้นนะมันเย็นแล้วมันสิเจริญเติบโตช้า
โดย โดย
เพราะว่ามันขึ้นแต่ใบรากรากมันบ่ได้ขึ้นได้เราต้องได้ใส่ปุ๋ยเพิ่มช่วยจังซี่นะช่วยให้เร่งราก
โดย อย่างที่เราเว้าหั้นล่ะว่าถ้าบ่ใส่เลยก็บ่ได้นะครับมันมันจำเป็นต่อการบำรุงพืชพันธุ์ครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิให้เสี่ยวนี่แชร์ประสบการณ์ใช้ปุ๋ยยี่ห้อหยังยายี่ห้อหยังก็สิเพื่อพี่น้องทางบ้านตินาเนาะเพิ่นสนใจจั่งซั้นจั่งซี้เดี๋ยวสิให้เป็นตัวแทนจำหน่ายเลยมื้อนี้
แม่น เจ้า
ได้แล้ววะ
ได้
เพื่อที่จะให้ไปมีรายได้เพราะว่าหยังเท่าที่อ้ายไปเนาะเพิ่นก็บ่ค่อยได้ใช้กันแม่นบ่ปล่อยล้าๆแล้วก็ปล่อยแล้วก็บ่กล้าลงทุนน่ะนะเว้าความซื่อซะ
<laughs>
บ่อยากลงทุน
อ่าบ่อยากลงทุนแล้วมันก็เลยผลผลิตก็เลยบ่ได้ดีดีเห็นบ่เพิ่นเพิ่นกล้าใช้กล้าลงทุนพี่น้องครับก็โอเคสวยงามครับเดี๋ยวเราสิให้เสี่ยวมันมีซุมที่เป็นหัวบ่เสี่ยว
มีอยู่
แถวใด
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งมาเฮาซีดตัวนี้ตัวใหญ่ก็สองเทื่อแต่ว่าเฮา
น้องไผลินใส่บ่ครับใส่ใส่ปุ๋ยใส่ยาฉีดบ่อยู่บ้าน
บ่ได้ใช้ มีแต่ปลูกธรรมชาติ
มื้อนี้เดี๋ยวสิเอา สิเอาให้น้องไผลินไปใส่เลยขอปุ๋ยนำอ้ายเพิ่นขอยานำอ้ายเพิ่นไปใส่อยู่บ้านเนาะ
โดย
เดี๋ยวอ้ายพาไปเบิ่งอ่าหากมันหัวมันเป็นจั่งใด เออพี่น้องครับยังมื้อนี้ครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีครับได้มีโอกาสมาปากซันครับก็เลยอ่ารู้จักกับเสี่ยวครับก็เลยแบบว่ามีโอกาสก็อยากแนะนำให้ตีน่ามาศึกษาเรียนรู้แล้วก็เราก็สิกลับคืนสู่ผักเบือกอีกคือเก่านะครับเดินทางกลับผักเบือกอีก
เอ้ย หมูมันขึ้นขึ้นเราซีดใส่ซื้ออย่างใดเนี่ย
แม่นบ่
มักมูได้
นี่ มีปุ๋ยอย่างเงี้ยใส่นะ
โอ้คักคักคัก
นี่มีมากละ มักมู
เบิ่งเอาเลย
โอ้ บักแตงโม
มากธรรมชาติ
สังเกตเบิ่งก่อน
เอาหากระปุกดี
หากระปุกก็บ่มีติ
บอกมันน่ามันน่าจะมีอยู่
มันน่าจะขึ้นขึ้นแต่มันก็บ่ใหญ่
กำลัง
เออใบมันเขียวดีไหม
กำลังขยายหัว
สิไปลวกกิน <laughs> ใบงามๆสิไปลวกกินติเฮา เออนี่ครับนี่ครับโอ
ได้หัวมัน้
ถึงมันหัวบ่ใหญ่แต่ว่ามันอ่า
มันกำลังเริ่มมันเริ่มเลยเพราะว่ามันนั่น
แตกแหนงออกเนาะหลายเนาะ
โอ้มันหลายเนาะมัน
เด้อ
โอ
มีหลาย้
นี่
หากมันหลายแต่ว่ามันกำลังแตก
มันกำลังแตก
กำลังแตกออกครับนี่ครับพี่น้องครับ
เพราะมันเป็นช่วงฤดูฝนแล้วมันเจริญเติบโตช้าหน่อยนึง
อื ม คัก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 ถือว่าประสบการณ์นอกห้องเรียนในครั้งนี้ก็ได้ความรู้หลายเลยเนาะ เอ้า ฝากพี่น้องนำแน่กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่าขวดยาสิให้เป็นตัวแทนจำหน่ายเลยได้บ่
ได้
เฮาสิติดต่อจังไดนี่ตินาติดต่อตินาเอา ไอ ดี ไลน์ติ
ไอ ดี ไลน์ ก็ได้หรือว่า
เนาะ
เฮาอัน
ข้างกล้องก็ได้
เฮามันจะมีอันนั้นพร้อมตัวค่าเพียเป็นใบเรื่องนี่
เออเออ
เขาเอิ้นพยัดไหแดง
นี่แม่นบ่
แม่นจำได้คือกัน
เออ
นี่เฮาสังเกตเบิ่งได้นี่ใบมันจะเรื่องเรื่องแล้วก็ตายตาย
เลี้ยงไต
ตายหุ้น แต่ว่าเฮามีเฮาเฮามียาแก้
ยาแก้
แม่นแก้พยาธิไหแดงหรือว่าพืช
เออ
แมงไม้ทุกชนิดนะใส่กับพืช
โดยโดยโดย ไปเดี๋ยวเราสิขออนุญาตเสี่ยวเบิ่งเบิ่งขอเบิ่งขวดยาโอ้สวยงามสวยงามอันนี้บ่ความจริงครับพี่น้องครับกะอย่างที่ว่าหั่นล่ะครับ
เจ้า เจ้า ตัวนี้ปลูกก่อนแล้วตายแล้งตัวนี้แล้วเรามาเสียมไหม
เออ ได้นางเอกสองคนมานี่โอ้ สวยงามเลย งามอ่ามันงามแล้วยังบ่พอ คนงามกว่าอีกแม่นบ่ สิใส่ปุ๋ยหยังนี่
ไม่ต้องแน่นอนอยู่แล้ว
ใช้ปุ๋ยอะไร
ใส่ปุ๋ย
ตีน่าน่ะใช้ปุ๋ยอะไรฉีดตัวเองทำไมสวยจัง ไพลินใส่ปุ๋ยหยัง
กานมแม่
<laughs> กาดมแม่โอ้ยน่ะ ไปเดินทางต่อครับพี่น้องครับ
เบิ่งส่วนที่ว่าเราปลูกปลูกแล้วมันได้แล้วมันงามเลย
โดย
เราซีดมาประมาณบงสี่ห้าเทื่อแล้ว
โอ้สิพาไปเบิ่งอีกส่วนหนึ่ง
แมน
โอเคโอเคครับไปเฮา
เจ้าเจ้า
ก็เดินทางไปรวบรัดขั้นตอนเลยตีน่าไปเบิ่งหลายๆสวนเพื่อที่จะเป็นความรู้
เพราะว่าอัน ตัวนี้เราผ่านมาแล้วแบบว่ามันปลูกแล้วมันตายแรงนะเราเรามาซ้ำแล้วเราละซีดยาช่วยมัน
เออ
แล้วอันตัวที่ว่าเราสิไปเบิ่งนี่เราปลูก
คือเขาเริ่มปลูกปุ๊บเริ่มต้นใส่เลย
ปลูกแล้วมันขึ้นเลยแล้วเราละใส่มาเลยสินะแบบว่าต่อต่อเติมมันเลย
โอ้อันนี้คือ คืออันนี้คือแบบซ่อมซ่อมแปลงเนาะ
แม่นซ้อมแปลงตัวนี้ซ้อมแปลง
เอ อ เอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อครับพี่น้องครับอีกไกลบ่เชียว
ประมาณบงลักหนึ่ง
โอเคโอเคป่ะเราเดินทางต่อครับพี่น้องครับ
อยากซีดไล่นะฮะให้มันใหญ่ขึ้นมาหนึ่ง
อู
คอยคอย้ซีดหัวเอาซั่นเขาเอาฮะ
พี่น้องครับ นี่เลยที่อย่างที่เซียวบอกว่าใส่ผลิตภัณฑ์นะครับมามาขอขอเบิ่งหน่อยเซียว
เจ้า
นี่นะครับ
ตัวนี้แหละปุ้ยตัวนี้แหละ
ปุ๋ยเพิ่มประสิทธิภาพพืช
สองร้อยบาท
เอออันนี้ซื้อหยังครับนี่เซียว
ฮะ
ซื้อซื้อหยังเว้าอีกเที่ยนึงนะ
ปุ๋ยเฮิมชีวภาพพืช อาร์ เอ็ม
อาร์ เอ็ม เนาะ
แม่นเป็นสูตรระเบิดหัวมันนำตัวนี้นะ
สูตรระเบิดหัวมันครับพี่น้องครับนี่คือผลผลิตที่เพิ่นใส่มาตั้งแต่เริ่มปลูกแม่นบ่ครับ
แม่น
เริ่มปลูกแล้วจนฮอดปัจจุบันนี้คือเพิ่นเริ่มเริ่มต้นปุ๊บฉีดมาเรื่อยๆฮู้คันได้จังซี่อีแม่ยิ้มหวานแล้วแหละนี่แม่นบ่
งาม
เพียงพอแล้วเนาะ
อืม
มันตินางส่ำนี้
อยู่ อยู่อยู่เฮือนเฮานี่น้องตินาสมมุติอีแม่ได้จังซี่ปุ๊บโอ้ยยิ้มไปยิ้มเปื่อยละติตินาก็สิดีใจติ
ดีใจ
สิได้แต่ละเดือนแต่ละปีรอบปีก็สิคุ้มค่าเนาะไปไปไปเอาคนงามไปใส่มันงามนะไปเดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งเดี๋ยวบ่สิบุกเข้าไปครับพี่น้องครับนี่เลยครับเพียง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 กัน
เห็นอยู่อะ
เห็นแล้วเนาะ
หัวเลยหัวเลยบ่
อ่าเสี่ยวสมมุติว่าพี่น้องเพิ่นสนใจเนาะสนใจในการติดต่อสั่งซื้อสิเฮ็ดแนวใด
ติดต่อทางทางเบอร์เขาเลยก็ได้
เบอร์เบอร์ใดเสี่ยวคันเป็นคนลาว
เก้าแปดห้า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 สามตัวแปดแปดเจ็ด
เก้าแปด
โดยห้าห้าห้าแปดแปดเจ็ด
แปดแปดเจ็ด
แม่นอยู่ปักสัน
อยู่ปากซันเดี๋ยวบ่าวอีสิขึ้นลิงก์ให้ขึ้นด้านล่าง
เจ้าเจ้า เจ้า
รวมถึงน้องตีน่านะครับ
เจ้า
ตีน่ากับไพลินขายยาใส่เพิ่นบ่เฮา <laughs> เป็นตัวแทนบ่เอ้าขอ ไอ ดี ไลน์น้องตีน่าเนี่ย
ไอดีไลน์
เพื่อพี่น้องเขาสนใจอยากได้สินค้าตัวนี้ไปใส่เดี๋ยวสิให้เป็นตัวแทนเลย
เดี๋ยวขึ้นให้
ขึ้นให้ขึ้นให้ด้านล่างอ่ะเอาบอกพี่น้องนะอยู่ด้านล่าง
อยู่นี่เด้อ <laughs>
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวบอยอีกสิขึ้นให้น้องตีน่าครับมีอีกบ่เชียว
ยังอีกตึม
มีหม่องไปเบิ่งอีกบ่
ส่วนหนึ่ง
อีกส่วนหนึ่ง
อีกตึมส่วนหนึ่งอีก
จากจากไร่ปลูกอ่ะ
ตัวนี้ประมาณสิบห้าไร่
สิบห้าไร่เพียงนั้นนี่เลยตี
บอนงามบอนบ่งามตัวนี้ก็แซมแต่ว่ามันงามมันเป็นดินอันนั้น้เด้แล้วเราละซีดมาเลย
โอ อันนี้อันนี้คือเขาเขาเฮ็ดเทียเดียวนะครับเริ่มต้นเทียเดียวบ่นี้คือเริ่มต้นเฮ็ดเทียเดียวแล้วก็บำรุงมาเลย
แม่น แม่นตัวนั้นเราปลูกืแต่เดือนอ่าเดือนเดือนสองเดือนสามพุ่นเด้
อ ม โดยโดยโดยอ่ะเดี๋ยวสิให้น้องตีน่ากับน้องไพลินไปเบิ่งอีกเป็นหม่องเป็นหม่องไปเนาะ
เจ้า
ไป
ไปเราเดินทางต่อเลยครับ